สวัสดีจ้า
ได้
ถ่ายแล้วจ้า ถ่ายตอนเขียนคิ้วพอดีเลยจ้า
<laughs> บอกว่าอย่าเป่าได้เขียนแล้วก่อน
เขียนได้ข้างเดียวจ้า
โอ้
เออเออเออ
ตัวกันเบิ่งว่าบัดคิวไป
อืมเอาไปเร่งไป
โอ้สิเข้ากรุงเทพ
<laughs> ตัวเขียนคิ้ว
ก็เลยมีคิวเออ คันว่านั่นมันบ่คักเด้บ่มีคิวลงกินข้าวก็อยากอายคนเด้บ่มีคิว
อืม เออ เตรียมตัวอาบน้ำแล้วสิออกเดินทางแล้วจ้าพี่น้อง
รอบ่เป็น อาบน้ำแล้วใส่เสื้อมานาหน่อยเด้อ
เสียงมาหน่อย
ขออนุญาตได้มานะมานะไปกับแม่นะครับ
<laughs> มาหน่อย
<laughs> มานะไปกับแม่นะ
เอาให้เราเร่งคิวกันพี่น้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเร่งก่อนเดี๋ยวบอก
แล้วมีแนวสิบอกสู่ฟังอยู่ แล้วมีแนวปลื้มใจภูมิใจสิบอกสู่พี่น้องฟังอยู่ โอ้ยยุ่งยุ่งยุ่งเอาเร่งไป
เดี๋ยวหางอยู่เสียแล้ว
เออเอา
แงดแงด
<laughs> เขียนคิ้วกันเงี้ย
<laughs> โอ้
เออเอาไป เก็บของขึ้นรถเรียบร้อย
คนมันแย่งกล่องแซมก็กดดันก็ไม่สิเขียนไปได้ยังไง
เอ้ยเขียนไปรถเออเอานั่นสองหางสามหางก็เขียนไปรถ
เบ้ย บ่ละหางเดียวนี่ล่ะ
อืม
พี่น้องรู้จักว่ายามแต่งหน้านี่มันเป็นอีหยังที่ติดคิ้วนี่เป็นอันดับหนึ่งที่เขียนยากที่สุด
เออรีบเขียนรีบเขียน
โอ้
หัวมันยังไม่เขียนเลยนะไม่เขียนหางก่อน
เหรอคิ้วเป็นมงกุฎของหน้าตา
จ้าอืมเวลาเขียนคิ้วแม่หน้าเหี้ยมมากเลยหน้าโหดมากเลย
โอ้ยว่าบ่ปากกระดาคนเป็นอยู่ได้พี่น้องเอ้ย
เอ้ยผู้ใดเฮ็ดให้แม่ติ๋มได้ด่านี่หลายเติบ
หลายเติบเด้อข่อยด่าคน
ปกติเราเป็นคนบ่ว่าผู้ใด
ว่าคนบ่เป็นเอาเว้าเบิ่งบัดนี้
เป็นจั่งใดเมื่อคืนตอนเช็คซาวด์สุดยอดบ่สาวติ๋มยิ้มบ่หวานป๊าด
โอ้ย ปลื้มแฮงดีใจแฮงพี่น้อง
เก่งคักคนอิหยังมาความจำดีแท้อั่นหัดบ่ทันได้พออั่นจักมื้อบ่ทันพออาทิตย์อยู่
นี่ล่ะพี่น้องมันจังเป็นคนอยากเป็นอีหลี
อืม
อีหลีข่อยฟันธงเลยว่าฮักแพงนี่นางแบบตั้งใจมาเรียนแล้วก็นางก็เว้านางก็ร้องได้แบบ
ใฝ่รู้ใฝ่เรียนแล้วก็ความจำดีด้วย
จนอึ้ง
สมสมกับเราอยากเป็นอยู่
แม่ แม่แต่งหน้าบ่ทันแล้วแล้วแม่แล่นจนจนขาพลิก
อืม
เกือบพาข่อยพลิกข่อยตกกัน
ได้ยินได้ยินได้ยินเสียงเช็คซาวด์ติ
ตกอืมตกกันตกหลุมฟ้าวน้ำลูกหลาย
ได้ยินเสียงได้ยินเสียงสาวติ๋มอยู่หวานแล่นเข้าไปเบิ่ง
บ่ทันเกินบ่ทันฮอดเกินทันบ่วะทันบ่
บ่ทันบ่ทันหรอกมั้ง
บ่ทันติ โอ้ยอ่อนซ้อนลูกหลายพ่อใหญ่อาทิตย์ก็อ่อนซ้อน
<chuckles>
พี่อาก็อ่อนซ้อนมาก
Daddy Daddy อาทิตย์ <chuckles>
แต่พี่อาทิตย์
Daddy อาทิตย์คุมเองเด้เมื่อวานเลา ลูกบอกว่า อั่นพ่ออยู่ข้างข้างหนูแหน่เด้อ
ที่จริงแล้ว
ติเลาเรียกความมั่นใจ
ที่จริงแล้วคีย์แม่ติ๋ม คีย์แม่ติ๋มบ่ได้แม่นคีย์นั่นคีย์แม่ติ๋ม C minor
จะสูงกว่านี้หน่อยหนึ่งใช่ไหม
พอตาเหลียวเห็นหน้าอย่าทำตามันใส
อืม
บาดนี้เสียงลูกไปบ่ได้แต่ที่จริงแม่ติ๋มก็อยากรำ
เออ
D minor C กับ D มันไม่เหมือนกัน
ดีมันจะต่ำลงมาหน่อยเหรอ
แม่น D นี่มันสิต่ำมันสิว่าง่าย
เอาลองว่าดี
พอตาเหลียวเห็นหน้าอย่าทำตามันใส
อ๋อ เออ
คันสนใจรับยิ้มติ๋มลายาสุเม
เออแต่คันคีย์นี่มันสิง่ายกว่านะ
แม่น
อืม
และยิ้มบ่หวานอย่าเว้าเพื่อนเดียวติ๋มเหมือนคารม
แล้วทำไมคิ้วข้างนี้มันต่ำอ่ะ
หืม
เขียนคิ้ว
แน่สั่นตัว
ข้างทางพี่เด้อ
ข้างนี้บ่
บ่บ่ข้างพี่หัวมันบ่เข้มอะนะทางนี้หัวมันเข้มเออเอาขึ้นอีกจักหน่อยเออเอาคือเจมิงนะ
ข้างนี้บ่ ห่วยเอาไป
<chuckles> ข้อยนอนอยู่ข้อยนอนอยู่เปลข้อยได้ยินฮึมิกเสียงแล้วตั่วนี่สิแล่นก็แล่นบ่ทันแหมเพราะว่าคานอนอยู่ <chuckles> แม่ติ๋ม
บ่คิดบ่คิดว่าลูกสิ
ติดขนตาแล้วพอดีแล้วก็ฟ้าวแล่นไปเบิ่ง
บ่คิดว่าลูกสิทำการบ้านได้ดีขนาดนี้
นางเก่งนางเก่ง
ป๊า
ความจำดีสมกับเลาอยากเรียนรู้อยากเป็น
ดโธ่บ่เคยแบบ นี่ล่ะมันจั่งเป็นคนอยากเป็นอีหลีพี่น้องพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นี่ก็แบบหายหายห่วงแม่นบ่แม่ก็หายห่วงเหมือนกับยกภูเขาออกจากเอิกพี่อาก็เหมือนกันพ่ออาทิตย์น่ะ
เออโอ๊ยเลาภูมิใจคือหยังนี่
เออเอิ้นว่าพี่อา ป๊าดเราภูมิใจเด้อพี่น้อง
เลาไลฟ์สดอยู่เทิงเวทีตอนน้องฮักแพงไอ้
ป๊าด
มิกซ์เสียงน่ะ
ก็เลยบอกว่าอ้าย
<chuckles>
แนวพ่อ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 ไปบอกไปบอกให้หนูแหน่ว่าซั่นว่าอันอย่าเอาขี้อีแม่ว่าซั่นอย่าเอาขี้แม่ติ๋มว่าซั่น
อืม
ว่ายากว่าซั่นหนูบ่กล้าไปบอกเพิ่นเด้อเออเดี๋ยวแม่ให้พ่อจัดการเองก็เลยว่า
อืม
อันก็เลยว่าอ้ายเจ้าจัดการให้ลูกเด้อไปบอกอาจารย์ทินว่าอย่าเอาขี้แม่ติ๋มอย่าเอาซี่เอา D minor เอาต่ำลงมากกว่านั้นเราก็จัดการให้
อืม
อันนี้ก็ต้องขอบคุณอาจารย์ทินนำพร้อม
อาจารย์ทีนอาจารย์นักดนตรี
ขอบคุณอาจารย์นักดนตรีทุกทุกทุกคนนั่นล่ะแล้วก็ขอบคุณอ่าพี่อาที่จัดการให้
อืมอาจารย์ยังอาจารย์นักดนตรียกโป้ให้เนาะว้ายน้อยๆนี่มันไปแอบเป็นลำเพลินยามใดเพิ่นก็สิคิดในใจเนาะ
ยกโป้นะอาจารย์ทิน แล้วพี่น้องเด็กน้อยลำเพลินเป็นบ่ได้ธรรมดาแล้วก็
<chuckles> อืม
ก่อนสาวติ๋มยิ้มบ่หวานเป็นก่อนที่ว่ายากแฮง
อืม
เพราะว่ามันขึ้นมันลงมันอ่อนมันอินแฮง
อืม
เห็นไปจองผู้สาวของบ้านไผ่เห็นไปจองผู้สาวของบ้านไผ่มันว่ายากนี่มันใกล้ๆกันนี่มันอยู่บวกเดียวเนี่ยมันว่ายากบ่คักแต่ว่าน้องก็ว่าได้ฮักแพงนี่ว่าได้สอนได้พร้อม
อืม เออ สอนได้บอกได้นางจำความจำเป็นเลิศอีหลีว่ายอมรับอีหลีแต่แต่แม่ติ๋มขนาดว่าเลาแกะเพลงอิหยังแกะเพลงบั้งไฟเนาะแม่เนาะ
บุ้ย
อุ๊ยสามสี่มื้อไปมิกเลายังอ่านเนื้ออยู่เดะแต่อ่านเนื้อยังบ่ถูกอยู่พี่น้อง
บั้งไฟ ยังอ่านเนื้อยังบ่งงยังแบบว่ายังแบบป๊าดโธ่ฮักแพงนี่ตอบโจทย์ได้แบบ
สังเกตดูน่ะนางนางเริ่มจำเนื้อได้บ้างไม่ได้บ้างวันที่สองนะวันที่สองที่นางหัดนางจำได้บ้างบ่ได้บ้างนางสิเบิ่งโทรศัพท์แหน่แล้วก็บ่เบิ่งแหน่จั่งซี้พอมื้อที่สามเริ่มเริ่มเบิ่งโทรศัพท์น้อยลง
แม่ นแม่น เทิงเทิงเทิงอีกอย่างหนึ่งเอาอีหล่าเอาเอาท่อนนี้เด้อลูกท่อนสมมุติว่า
อืม ย้ำย้ำให้นาง
ท่อนนี้บ่ได้ย้ำแม่ติ๋มสิเฮ็ดให้ให้ย้ำอยู่ประมาณจักห้ารอบ
อืม
เอาอันนี้เด้อล่ะเห็นไปจองผู้สาวของบ้านไผ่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 ห้ารอบเอาไปมาความจำ
แม่น
มันได้ว่าดูหลายมันก็เลยจำได้
อืม
ปกติคันเด็กน้อยมันก็หัวจำดีอยู่แล้วล่ะ
แม่น
แต่ว่าสำหรับสำหรับได้ว่าดูๆจั่งซี้นะมันก็เลยแบบจำได้
หัวดีบวกใจเอานำนางเลยเป็นไว
แม่นใจเอา แล้วเมื่อคืนนี่ก็โอ้ยขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี เด้อแม่ติ๋มเอาชุดไปให้น้องเพราะว่าเจ้าของมัน
มันมันมัน
ถ้าถามว่างามบ่งามแต่ว่า
งามอยู่แต่ว่ามันมันแม่แม่มันมันมันบ่สมวัยเจ้าของแม่นอยู่
มันบ่ได้สมวัยเจ้าของน่ะแหม ผู้อื่นเบิ่งก็สิว่างามอยู่แต่ว่าสำหรับแม่แม่เบิ่งแล้วแม่แม่ใส่แล้วแม่รู้รู้
เออ ชุดที่น้องใส่ร้องเพลงเมื่อคืนน่ะสีชมพูสีบานเย็น
แม่นแม่นชุดสีบานเย็น สีบานเย็นสีชมพูบานเย็นงามพี่น้อง
เออ
เอฟ ซี ก็ว่างามแล้วโอ้ก็ตอบโจทย์แบบว่ามันอยู่กับไม้แขวนกับความศรัทธานำพร้อมน่ะว่าชุดก็ได้ชุดก็บ่ได้บ่ได้เลิศอิหยัง
แม่น อืม
ก็ตัดมาธรรมดานี่ล่ะก็เลยว่าเออมันก็นอนทานเจ้าของใส่ถ้าถ้าสมมุติว่าลำเรื่องจำปาสีต้นแม่ติ๋มสิบ่ได้ร้องเพลงสิให้สิให้น้องแก้มร้อง
ให้พี่แก้มร้องผู้เดียวเพราะว่า
แม่นเพราะว่ามันจ่อฉากแม่
มันจอฉากไม่ออกฉากแรก
แต่ว่าถ้า
มันบ่ทัน
ถ้าลำสังสังทองงอปลาแม่ติ๋มจะได้ร้องอยู่แม่ติ๋มก็จะ
อ่าเพราะว่าขึ้นฉากสามเนาะมีเวลา
แม่นแม่ติ๋มใส่ชุดลำอยู่แล้วใส่ชุดไหมชุดลำชุดหยังไปจั่งซี้นะ
อืม แม่น
ก็เลยว่าโอ้ยชุดนี้มันมันมันบ่คือเจ้าของใส่ยามใดมันก็บ่คือเจ้าของ
อืม แม่น
ก็เลยเอาไปต่อยอดให้ลูก
อืม
ลูกก็มักแฮงบัดนี้พี่น้อง เอฟ ซี ก็โอ้
นางนางแฮ่งมักสีโทนนี้อยู่แล้ว
ย มักนางมักมักแฮง
โทนชมพู
ผู้นั้นก็งามผู้นี้ก็งามนางก็งามแฮงบัดนี้ทรงผมมื้อคืนเพิ่นก็หัดแต่งหน้าเองก็
เมื่อคืนนางแต่งเองบ่
แต่งเองแต่ว่าช่างก็ได้ต่อเติมให้แหน่
อ่าเก็บเก็บรายละเอียดให้ใช่ไหมเออเออค่อยๆหัดไป
นิดหน่อย เก็บรายละเอียดให้ แต่ว่าอันนี้ก็ต้องยกโป้ก็ต้องขอบคุณครูเอนำเพราะว่าครูเอบอกว่า
ต้องฝึกเนาะ
อันเพราะว่าครูเอเลาสิเลาสิพักพักไปเฮ็ดชุด
ไปเฮ็ดชุดอยู่โดม
ไปเฮ็ดชุดอยู่โดม
อืม
อ่าลำเพลินสาวน้อยลำเพลินโชว์
สาวน้อยลำเพลินโชว์ก็คือวงสองนั่นแหละแกจะทำชุด
แม่นวงสองเลาสิไปเฮ็ดชุด
อืมก็สิบ่ได้มานำวงระยะหนึ่ง
แม่นเลาก็เลยบอกว่าอยากให้น้องน่ะแต่งเอง เพราะว่าบางครั้งเราก็ต้องต้องทำด้วยตัวเอง
ใช่ใช่เผื่อฉุกเฉินเผื่อช่างไม่อยู่อย่างนี้แหละ
แต่ว่า แม่นเพื่อสร้างเราอยู่จั่งซี้
เสื้อผ้าหน้าผม คุยเลาก็คิดนำอยู่เดะ
มัน แม่นเลาคิดนำเลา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 ก็คิดนำอยู่
<chuckles>
แต่ว่าก็โอ๊ยพี่น้อง ดีใจแม่ติ๋มดีใจ คอมเมนต์มีแต่ดีๆงามๆขอบคุณหลายๆเด้อ ขอบคุณอีหลี
ติดตามถ้าติดตามเพิ่นไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด็กคนนี้ไม่ธรรมดา <chuckles> เบิ่งเบิ่งเลาแล้ว
ถ้าถามว่า คอมเมนต์แม่ติ๋มอ่านหมดบ่แม่ติ๋มอ่านหมด
อ่านทุกคอมเมนต์
อาจจะ
ห่าเที่ยบ่ได้กดหัวใจให้ห่าลางเที่ยบ่ได้กดโป้ให้ <chuckles>
บ่ได้กดหัวใจให้ก็โอ๊ยขอโทษหลายๆมันหลายหลายแรงแม่ติ๋มก็
เลาตูดเลานั่งตูดอ่านอยู่เบิดคืนแหล้วพี่น้อง
อ่าน
<chuckles>
ถ้าโดนลงฉากลำมาแม่ติ๋มก็อ่านอ่านตลอดล่ะ
อืม
อิ่มอิ่มอกอิ่มใจ อิ่มใจแล้วก็
ภูมิใจพร้อมบ่ <chuckles>
ภูมิใจนำ นำนำลูกเนาะลูกมาเรียนนำเทิงพ่อเทิงแม่เทิงพ่ออาทิตย์
แม่น เอ้าพออาทิตย์ อั่นหลังจากเลา อั่นลงมาแต่ อั่นเวทีแล้วตอนหลังมิกแล้วน่ะเลาก็แวะมาหาแม่อยู่เต็นท์เด้
เลาแวะมาหาแม่ มาถ่ายคลิป
ภูมิใจแรงเลย <chuckles> มาหาน้องอีก <chuckles> มาถามแม่ติ๋มมานั่นอีก
ภูมิใจแรง พ่ออาทิตย์นี่เป็นเป็นเป็นรู้จักกันแต่โดนแล้วถ้าถ้าไล่เรื่องหมอลำมานี่พ่ออาทิตย์เลาสิลำเพลินลำแพนเป็นตั้งแต่สมัยพัฒนากิจคอนเสิร์ต
เลามาญ้องอยู่เดะ อืม
รู้จักกันแต่โดนแล้ว
อ๋อ
รู้จักกันแต่โดนแล้วแล้วก็เว้ากันแบบเอาอ้ายอยู่สมัยนั้นสมัยนี้คือรู้จักกันแต่แต่ก่อนหน้านั้นอีก
อืม อืม
เลาก็ส่ำอาจารย์แม่ติ๋มหั้นล่ะ
อืม
เพราะว่าก่อนก่อนแม่ติ๋มสิขึ้นลำแม่ติ๋มก็
ไหว้แล้วอืม
ไหว้เลาซะก่อนขอพรจากพ่ออาทิตย์ อันนี้ศิษย์บ่ลบครูมีแต่วันเจริญรุ่งเรืองพี่น้อง
อืม แม่น
น้องฮักแพงก็เอ้าหนูสิรักษาให้ดีที่สุดเพิ่นว่าเพิ่นตอบโจทย์ได้เนาะคือจั่งแบบ
<chuckles> <chuckles>
คือน้องเฮ็ดการบ้านดีแรง
อืม
ภูมิใจแรงปลื้มแรง
มื้ออื่นพู้นล่ะพี่น้องจั่งสิได้เห็นคลิปน้องฮักแพงเด้อเดี๋ยวนี้มื้อนี้ก็เบิ่งน้องฮักติ๋มไปก่อน
แม่น <laughs>
<chuckles> ไปบัดนี้เราสิเดินทางแล้วพี่น้อง
เอาสิเดินทางแล้ว
มันจะแปดโมงแล้วอาบน้ำแต่งตัวเก็บของ
กี่นาทีแล้ว
สิบเอ็ดนาทีแล้วเออ
โอ้โห อ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนก็แล้วกันขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ดีๆงามๆเนาะให้กำลังใจแม่ติ๋มแล้วก็เข้าไปเบิ่งคลิปแม่ติ๋มแม่ติ๋มก็สิเดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อไปทำการแสดงที่วัดบางปิ้ง
จ้ะ สมุทรสาคร
สมุทรสาครเนาะมื้อนี้เดินทางก่อนแล้วก็สิไปพักอยู่ห้อง
แต่ว่าเราไปพักอยู่ห้อง โอเค
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่องติ๋มกุสุมาลำเพลิน Official ด้วยเด้อพี่น้องขอบคุณค่ะ